คุยกันรู้เรื่องเฉย เอา
มีโอกาส เดี๋ยวตามไปหาถึงที่เลยนะ
ไปเลยเชิญเลยเชิญเลยไปเที่ยวไปเที่ยว โอ้มือนิดนึงแฟนคลับชีโร่ครับผมแฟนคลับชีโร่นะฮะนี่เลยขอบคุณครับขอบคุณครับ ชีโร่
เห็นไลฟ์สดเมื่อเช้า
อ๋อ <laughs> ขอบคุณมากเลย นี่ครับนี่ก็แฟนคลับชีโร่เหมือนกันนะครับ ได้มาเจอตัวจริง ได้มาเห็นบิ๊กฟุตนะครับ
4 เมตรเท่าไหร่แล้วคะ
4 เมตร 70ใช่ไหม70กว่า 4 เมตร 74
เอาหรอ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
นี่ใช่มาจากใต้ไหมคะ
ใช่ตัวที่มาจากสุราษฎร์ที่ฝรั่งจับ
ใช่ตัวที่จมูกชน
ใช่
ป่าหรือเปล่า
ใช่ที่ชน จมูกจะมีแผลเป็นอยู่
ตัวนี้ก็ไม่นานเอง มาอยู่กับจ่าดนได้8 เดือน
ประมาณ8 เดือนครับแต่ว่าเขา
เป็นแฟนคลับ
แฟนคลับชีโร่
ขอบคุณมากครับผม
เขาเห็นไลฟ์สดเมื่อเช้า
ใช่วิ่งมาเลยนะ
ใช่ หลายๆท่านครับก็ย้อนกลับมาดูอีกครั้งนะฮะ
วันนี้ ดูแล้วตอนเช้านี่
ครับดูเพียบเลย ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับเราจะมาเห็นอีกมุมหนึ่งของ งูจงอางใครจะรู้ว่างูจงอางจะเชื่องได้ขนาดนี้ หลายคนก็ขออุ้มถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ บิ๊กฟุต ตัวนู้นชีโร่ นำโชค
โอ้นานนานหน่อย
ชีโร่มาก่อน
ไม่มาอยู่กับพี่เขานานกว่า
สวยครับ
อยู่ที่คนจับ
<laughs> ก็เราได้ทีมงานของสรพิษวิทยานะครับมาช่วยงานด้วยวันนี้นะครับพาน้องๆได้ ถ่ายรูปกันเลยทำให้นิ่งเลยครับนี่เลย สัมผัสใหม่ ล็อกท่าไว้ให้เรียบร้อยเลย ล็อกท่าไว้ให้ล็อกท่าไว้ให้ เริ่มเมื่อยแล้ว
นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยนิ่งแล้ว
นั่งเก้าอี้เลยนะครับ
ปล่อยเหยี่ยวมาเล่นงู
เจ๊เอ๋ ครับ เจ๊เอ๋
อยากได้
อยากได้
อยากได้อีกแล้ว
อยากได้แล้ว นิ่งแล้ว
นิ่งจริง
ผมอยากเลี้ยงเพราะใครรู้ป่ะ
เบอร์อะไรครับ
อยู่หัวเมืองเขาว่า
อ๋อ
อยู่ในตลาดเลยครับ
ห่างกัน70 โล
แล้วตอนนี้เขากำลังนิ่ง
นั่งก็ได้ครับนั่งเลยครับ ประคองเขาเอามือแบโอเคนะนิ่งๆนะครับ นิ่งไว้นะครับโอเคนิ่งไว้นะเฉยแป๊บนึง ไม่แบนะไม่แบมือแบมือ
อย่างนี้เราได้ท่านิ่งของเขาแล้ว
อยู่เฉยก่อนลูกแป๊บนึง
ยอมหันหน้ามาด้วย โอเคค่ะ
เยี่ยมเลยไว้ใจ
นิ่งเลยอ่ะวันนี้
นำโชคนิ่งตลอด
จับลูกอย่างนี้ได้เลยจับลูกเหมือนหมาได้เลย ใช่นี่ไงก็
ฝากติดตามด้วยนะครับช่องกัปตันงูนะครับทาง YouTube นะครับ
เอาน้อยน้อยครั้งที่เราได้ค่ะอ้าว
โอ้ยเราถ่ายกันเองแล้วทีนี้
ไม่ใช่ตามเด้อ
นี่ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่เก็บเงินค่าถ่ายรูปนี่บานเลยนะ
เต็มกล่อง
ถ้าหนูเราถ่ายรูปคนละ20 20หนูก็ได้ตังค์แล้วเนี่ย
เหลือเฟือเลย
พลอย
เป็นไงครับรู้สึกเป็นไงครับ นิ่ม
นิ่มมากค่ะ
นิ่มมากผิวเนียน
ก็ว่าแข็งบางคนก็ว่านิ่ม
อันนี้
ประมาณโดยประมาณ10ครับ
อายุ10 ปีขึ้น
โดยประมาณ
อายุ10 ปี
แต่ว่ามาอยู่กับทีมเจ้าหน้าที่ทหารประมาณ8
8 เดือน
ตัวผู้ครับ น้องมีชื่อนะน้องชื่อบิ๊กฟู เพราะน้องข้างใหญ่
ตัวใหญ่จริงค่ะกี่เมตรคะ
4 เมตร 4 เมตรกว่า
4ประมาณ4ลบ
ติดตามได้ทางช่องกัปตันงูนะครับมี story เขาเยอะแยะเลย
ลองกดไปดูเลย
มีชีโร่มีบิ๊กฟูดมีนำโชค แต่จะเป็นสไตล์น่ารักน่ารัก
งูโหดแต่น่า
ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปไหมค่ะ ขนลุกแต่ชอบตัวนี้
ตัวนู้นมาตัวนู้นมา
นั่งไหมครับนั่งไหม
ตัวนี้ชื่อนำโชคครับ
น้องอิ่มอยู่ค่ะไม่ต้อง
ลอง
<laughs>
ขอทำท่าแตะก่อนนะข้างบนผมข้างบน กล้องครับ เดี๋ยวมองกล้องนู้นด้วยมองกล้องพี่ทหารด้วยครับยิ้มสองนิ้วด้วยครับ
แจ๋ว <laughs> ขออนุญาตออก YouTube ด้วยนะครับ
ได้ ขออนุญาตลงช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะ
ไปติดตามช่องได้นะคะทาง YouTube นะคะกัปตันงูนะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะ
แล้วก็อย่าลืมช่องมิกไวไลท์ด้วยนะ
มีฝากช่องด้วย
ฝากมิกไวไลท์กับสรพิษวิทยา
น้องไม่โกงค่ะ น้องวิ่งอยู่ค่ะถ่ายรูปได้ เดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ค่ะ นั่นเลย
เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับโดยบิ๊กฟูด เป็นนายแบบให้ครับวันนี้บิ๊กฟูดเป็นนายแบบให้เต็มที่เลย
นะคะหนึ่งสองมองกล้องค่ะ
พี่เสกไปแล้ว
โอเค
ทางนี้ด้วยครับทางนี้ด้วย
ทางนู้นสองนิ้วสองนิ้วเลยครับ
สองนิ้วสองนิ้ว
ลงช่องด้วยนะขออนุญาตลงช่องด้วยนะครับลง YouTube นะครับ
กดติดตาม YouTube ได้นะคะเผื่อจะเจอตัวเองในช่อง YouTube กัปตันงูนะคะ
ตัวเองก็อยู่ใน YouTube อยู่แล้ว
<laughs> ช่องอะไรเอ่ยจะได้ช่วยติดตาม
The Next สลิดดกค่ะ
The Next
สลิดดก
The
รายการพากินค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ เรามีแฟนคลับหลากหลายเลยวันนี้ นั่งได้เลยครับ
ครับพี่ชายผมครับ
อันนี้ไม่ใช่พี่ดิ๊กค่ะ
นั่นพี่ชายผมพี่ชายผม
ไม่มีหลายคนทักแล้วทักต่อหน้า
ทักต่อหน้าพี่ชายก็มี คิดว่าพี่ชายเป็นคนอื่นเลย ผมถึงไปย้อมผมให้เหมือนไม่เหมือนกันเนี่ย บางทีก็เบื่อกันเหมือนเขาเหมือนกัน
ฝากช่องกัปตันงูด้วยนะครับกัปตันงูทางช่อง YouTube
ก็เหมือนกันครับติดตามเขาติดตามก็เหมือนกัน
ก็ทำงานร่วมกันเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้พี่ชายป่วยอยู่ก็เลยต้องมาเอง ไม่เป็นไรแต่ป่วยได้นะครับไม่เป็นไร
มีใครถ่ายกับน้องอีกไหมคะมีใครถ่ายกับน้องอีกไหมคะ
ใกล้ๆได้เลยครับ อันนี้ไม่กล้าเข้านะครับแต่อยากถ่ายรูป อยากถ่าย
เซลฟี่ได้ค่ะได้ ถ่ายได้ค่ะ ยังแผ่อยู่ยังมีที่อยู่ค่ะ
ส่วน อันนี้มันเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เขานิ่งอยู่นะเขากลัวจะไม่นิ่ง โอเคนั่งเลย แตะได้แตะได้มือแตะ
แต่เลยแต่เลย วางเบาๆวางเลย ไม่ต้องกลัววางเลย
วางไปเลยวางไปเลย จับ กลัวนะ กลัว กล้องนู้นด้วยนะขอถ่ายรูปนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยครับ
ทำไมเขานิ่ง
เรา เมตร 4 เมตร 100แต่ได้ครับแต่ตัวได้นะ ถ่ายรูปนิดนึงครับไหนเอ่ย ตัวนี้เขาเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเขายอมเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็คิดว่ามนุษย์เริ่ม ดูแลเขาไว้ใจ ก็เลย ก็เป็นงูที่ทางพี่ทหารเขาได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ทางพี่ทหารดูแลเขาก็ซื้อใจกันนะครับ
น้องตัวใหญ่ทำไมน้องตัวใหญ่
จากช่องไหนครับเนี่ยจากช่องไหนจากช่องไหน มีช่องใช่ไหมฮะ
ช่องไหมครับ
มีค่ะมีค่ะตอนนี้ชื่อช่องสกอตกิ๊กค่ะ ทำรายการอยู่เที่ยวไหนอะไรเอ่ยค่ะ
โอเค วันนี้มาเที่ยวเดอะมอลล์
จับได้ค่ะ
จับได้จับได้
แนะนำให้จับตัว อันนี้เขากำลังแม่ท่าเขา
เขาหายใจ
น้องหายใจค่ะน้องหายใจ นี่ถ้าเอาลงช่องแล้วสั่นอย่างนี้ก็
ก็มีสีสันอีกแบบ
มาดูน้องต่ออันนี้น้องชื่อนำโชคค่ะ
นี่อยู่ในช่องกัปตันงูนะครับติดตามได้ทางช่องกัปตันงู
ตามด้วยนะคะเหมือนเป็นการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ด้วยโอเคได้เลยขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
สั่นหางหน่อยสั่นหาง นั่งได้ครับ
จับได้ค่ะจับลูกเขาเบาลูกเขาเบาลูกเขาเบา นึกซะว่าเขาเป็นหมาที่บ้าน
หมาที่บ้านไม่กัด
แต่อาจจะไม่มีขนแค่นั้นเอง
หมาหนังกัด
แมวอ่ะแมวไอ้ตัวนั้น อุ้ย เขาจะนิ่มๆค่ะ
ต่อแถวถ่ายรูปได้นะครับ
เราได้สมาชิกใหม่นะครับตอนนี้ Captain Snake ไปเอางูของอสรพิษวิทยามาทำเชื่องอีกตัวแล้ว สดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เองเชื่องแล้วเหรอ
เชื่องแล้วครับ
เอาแล้ว เชื่องอีกแล้วนี่ครับนี่เป็นงูทางมะพร้าวเนาะ
ทางมะพร้าวครับ
มะพร้าวนะครับเชื่องเมื่อสักครู่นี้เอง ก็เรา รู้พฤติกรรมเขานะครับก็ ปรับอะไรกันเรียกอะไรกระทำในสิ่งที่เขาต้องการ
ใช่ครับให้ในสิ่งที่เขาต้องการ
สัมผัสในสิ่งที่เขาต้องการเขาก็จะรับรู้ได้ถึงความปลอดภัยนะครับเขาก็จะเชื่องแบบนี้เลย
เขาก็จะรับรู้ได้ แบบนี้เลย จ้าเอ๋ลูก
นะครับใครไม่กล้าจับตัวใหญ่ๆก็เอาแบบนี้ก่อน <laughs> นี่ครับ
ตัวใหญ่ไม่กล้าเอาตัวเล็กๆไปก่อนนะ
เดี๋ยวขอเขากลับค่ายไปด้วยนะ
ขอเขากลับค่ายไปด้วย
<laughs>
เอากลับอีกเหรอ
เอากลับ โอเค
ถ่ายเลยครับเร็วกำลังนิ่งเลย
พร้อมแล้วเนาะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังต้อนรับพี่อินและพี่ดอนค่ะ รวมถึงพี่ชีโร่ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่อินเนาะ
ครับผม
มาแล้ว
มาแล้วฮะ
พี่ชีโร่ตัวใหญ่มากเลย
นี่เลยนะครับ แนะนำรู้จักแล้วนะฮะชื่อชีโร่นะครับชีโร่เนี่ยนะครับก็เป็นขวัญใจของชาวค่ายแล้วก็ในโลกโซเชียลอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สังเกตเราสันนิษฐานไว้ก่อนว่างูทุกชนิดมีพิษเสมอ
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่แล้วถ้าหากว่าเราจะดูว่าตัวไหนเป็นจงอางนะครับสังเกตไหนหนึ่งเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้กลับ
เห็นหน้าชีโร่แต่ไม่เห็นหน้ายาย
สรุปไม่ได้